สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนวันนี้ผมมากินขนมจีนซัวขนมจีนครับแซ่บๆนัวๆครับเนาะเอา ลืมลืมลืม
ตลอดเลยแนะนำตัวแล้ว
ครับเดี๋ยวน้ำตัวดีนะ
แนะนำตัวยัง
แกชื่ออะไรเอาไม่ใช่ช่องไหน
มึงแนะนำตัวยัง
เนี่ยน้ำตัวโอ้โหลืม
โอ้โธ่ เดี๋ยวทุบเลย
โอ้ยผมอาหลัง เจ บี Channel ครับ
สวัสดีครับผมโกจัง เจ บี ไม่มี channel
ไม่ใช่ channel
ไม่มี channel โกจัง เจ บี เฉยครับ
อ่าโอเค งั้นก็
ครับผม
ร่ำเลยดิวันนี้
มาทำอะไรในวันนี้
โอ้สุดยอดเลยพี่ชายกูเนาะ
ยังเนื่องในโอกาสเลย
ซื้อ ฮะ
เนื่องในโอกาสเลย
จักเลยเด้อในโอกาสอะไรหรอเจ๊กับมาหลิงให้ฉันพ่อแม่เนี่ย
วันเกิด
วันเกิด
วันนี้วันเกิดลูก
หืม
ลูกลูกครูครูบอยน้อง
ใช่ครับผม
น้องไรเฟิล น้องไรเฟิล
แล้วก็
ก็ถือโอกาสเข้ามา อวยพรให้กับน้องน้องเฟิลนะครับน้องเฟิลแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ครับผม
มาหา นี่ ยำขนมจีน
ขนมจีนแล้วก็ป
ขนมจีนู ว่าโคราชเรียกอะไรข้าวปุ้น
ขอบคุณขนมจีนให้กัน
ข้าวปุ้น
ขนมจีน
ข้าวปุ้น
ขนมจีน
เขาเรียกข้าวปุ้น
ขนมจีน
อ่ะบ้านบ้านเรียกอะไร
หืมฮะ
บ้านเรียกอะไร
ขนมจีน
อ่ะบ้านกูเรียกขนมจีนเหมือนกัน
เนี่ย
อะไรข้าวปุ้นอ่ะ
ขอบคุณจักเลี้ยวภาษาคนลาวคนอีสานเมีย
ครับ เอาเหรอ
เดี๋ยวขออนุญาตเสียบไมค์สักแป๊บนะครับลืมเลย
อ่ะมันใช้ไม่เหมือนกันเหรอ
ก็เหมือนกันนั่นแหละอืมเอามาเลยเด้อครับพี่น้อง ยำขนมจีนครับแซ่บๆนัวๆโอ้โห
โอ้ สุดยอด
สุดยอด
แซ่บ ยืมจานปุ้ยมาใช้
โอ้ เผ็ด
ให้เห็นสิพริก
โอ้
นี่พริก
หืม
พริกป่นพริกป่นยี่สิบบาทมันใส่หมดเลยไหมเนี่ยแม่ครัว
อร่อยมากเลยใช่ไหม อืม
อืม
ใครทำให้กินเนาะคือมันแสบแต่ฮะ อืม
แอดมินแอดมิน
อืม
แอดมินหนึ่งโอ้โหสุดยอดเลย
อืม ทำกาว่าแบบหญิงแบบกินไม่หมดน่ะของคนน่ะ
โอ้โห
โอ้ เอาเขาถอดหน้ากากออกเองไม่ถอดออกโอ้โห อืม
โอ้โห
กินยำขนมจีน
สุดยอด
เอออร่อยจริงเนาะอร่อยจริง
อร่อย อร่อยนะ
อืมอร่อยอ่ะ
เคยกินไหม
อืม
เคยกินไหมแบบนี้
เออ
เมียพี่มันชอบทำอะไรแปลกๆอ่ะ
แต่นานๆทีได้กินแบบนี้ อืม
มันจะไม่ชอบกิน
หรือเป็นได้หิวเขาไม่รู้
ไม่รู้กินนี่กินบ่อยอ่ะ
อืม
อิ่มเลย
อืม
อิ่มเลย
อิ่มไหม อืม
ตอนนี้มีงานอะไรบ้างหรอ
อืม
ใครมันขับมอไซค์ใกล้ๆเราทุบเลย ไม่เห็นเหรอเขาทำคลิปกันอยู่เนี่ยไปไหนวะ อืม
อร่อยเลย
อร่อยอร่อยอ่ะ น้ำตาไหลอ่ะ
อืม
อยากอยากอยากให้เราทำอะไรให้กินเอ้ยอยากเห็นเรากินอะไรเนาะ
อืม บอกมาได้เลย
บอกมาได้เลย
ไปครบพันคนเหรอเดี๋ยวจะพาโกจังเขาทีมงานพาไปหาบาร์ยังหน่อยครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะทำแนวไหนเดี๋ยวต้องลองก่อนครับ อืม
ยังไม่
อืม
มันไม่มีเวลา
อืม
ต้องมีเวลาก็
คิดถึงวันวานนั่นเลยเนาะที่เอง ช่วงสงกรานต์เนาะ
แล้วมันหยุดไงวันหยุดมันมีเวลาทำ
<laughs> เออ
อย่างงาน
อืม
หนังสั้น ละครสั้นผมก็มีในหัว
อืม
แต่มันไม่มีค่อยมีเวลาเจอกันเท่าไหร่ เพราะอย่างผมก็มีงานประจำของผม วิ่งงานวันหนึ่งสองรอบก็ไม่มีเวลาทำอะไรแล้ว ออกเช้ากว่าจะเลิกก็มืด ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำลงคลิปเท่าไหร่ อย่างหลังก็วิ่ง วิ่งแก๊ปมันก็ยังพอมี
อืม นิดหน่อย
เวลาทำมั่ง
อืมเดี๋ยวจักหน่อยก็ไม่มีเลย <laughs> อืม
อย่างผมก็อาศัยลูกฟุกทำคลิปนิดหน่อยวันหยุดวันหยุดวันอย่างวันเนี้ยทำ
อืม อืม
ไม่ทำวันทำวันธรรมดาก็ไม่ต้องหวังเลยว่าจะได้ทำคลิป
อืม เนี่ย
เดี๋ยวมีเวลาพาไปทำอันนี้
อืม
กับข้าว ร้านข้าว เก้าบาท กับก๋วยเตี๋ยวบาทหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวบาทหนึ่ง
แล้วก็ แล้วก็กับข้าวสิบบาทนะ
ไม่ยากครับ
แถบ แถบภาคอีสานมีไหมครับแบบนี้
ไม่น่ามีครับ
แถวบ้านผมมีอยู่
กินอย่างเดียวครับ
ร้านกับข้าวสิบบาท
ผมกินอย่างเดียวครับผมไม่คุยกับใครหรอก
กับข้าวสิบบาท กินจนอิ่มนะอิ่มละสิบบาท กินจนอิ่มเลยเอาให้จุกกันไปเลยจ่ายแค่สิบบาท ก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ๆ บาทเดียว แล้วก็อาหารตามสั่ง เก้าบาท แต่อยู่คนละที่หมดเลย มึงฟังกูไหมเนี่ย แอดมินเอาข้าวหน่อย เอาข้าวมาจานแอดมิน
เหลือไว้ให้กูกินบ้างก็ได้
ตกลงไม่หิวอะ ไม่คุยกับใครอะ
อร่อยเหรอ
อร่อยหรือหิว
อร่อยมากร่อง
อร่อยหรือหิว
อือหือ
อร่อยหรือหิว
หิวดา
หิว
อือหือ
อะไรวะหิวดาวะ
ก็หิวนี่ดิ
เดี๋ยวมีโอกาสก็จะได้ขึ้นไปใหม่โคราช
ว้าว ครับผม
น่าจะปีใหม่เนอะ
อือหือมาได้เลย
หาตังค์เก็บตังค์ก่อน
อืม
หาเงิน เก็บตังค์มาไปโคราช
พอดีแหละครบสี่พันชั่วโมงพอดีแหละปีใหม่นี่ได้ทำหนังเลยแหละเดี๋ยวจะไปถ่ายก็
คิดถึง
ผมว่า ไปเองว่าจะไปถ่ายหนังสั้นๆเนาะอยู่ก็อ่างเนาะ
คิดถึงเขื่อน
อืมอ่าง
เขื่อน อ่างอะไรวะอ่าง
อ่างบ้านหมัน
อ่านบ้านหมัน
อ่างบ้านหมันบ้านหนองอีอูก สองหลางหนองบัวกระจาย บ้านโดน
หาเก็บค่าน้ำมันก่อน
อืม
รอบที่แล้วรอบที่แล้วก็โดนไป
อืม
ไปเยอะ ไป หมดหมดเยอะหลังก็หมดเยอะ
อ่า นะ
หมดเยอะ
สามพัน
สามพันแต่เราอะ
ใหญ่เป็นหมื่นแล้ววะ
มากกว่า
เกือบมือ
อืม ทำอันไหนที่มันสบายใจมีความสุข
แต่มัน
บ่เคยเสียดายหรอก
ถ้าถามว่ามันไปแล้วมันคุ้ม
อืม อืมนุ่ม
เงินหมื่นหนึ่ง
อืม
แลกกับ
อืม
อะไรหลายๆอย่างอะ
อืม
มิตรภาพ
อืม อืม
ไปได้มิตรภาพ
อืม
ได้ เอฟ ซี เพิ่ม
อืม อืม
ความสุขวันหยุด
อืม
มันก็ถือว่าคุ้ม
อืม
คุ้ม
ผจญภัยที่ใหม่ๆ
ถือถือว่าคุ้ม
อืม
ได้ไปกินอาหารแปลกๆที่โคราช
อืม อืม
ได้ไปนั่งกินไก่ย่าง
อืม
ทำกลางยุง
อืม อืมของเขาก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ไหม
อือหือ
ได้ไปกินมึงหิวใช่ไหม
อือหือ อืม
ปิดช่องแล้วไปกินให้สบายใจไหม
อืม อืม อืมอืม อืม
เสียงเอฟเฟกต์สด
ไปแล้วครับ
มาแล้วก็ไป ครูครูครูมาแย่
ใครมาเมื่อกี้นะ
ครูบอยครูบอย
ๆมีเสียงเอฟเฟกต์
โอ้ โอ้ย
ไม่โดน
เจ็บดิ
โอ้โหยุงปิววันเลย
ไหน
สำหรับผมอะอิ่มแล้วแต่มันเนี่ยยังไม่อิ่ม
อืม
พอยัง
อืม เอาละครับ
ถ้าไม่พอ
ผมว่าผมก็อิ่มเต็มที่แล้วครับโอ้ยจุกครับมอร่องเลยครับ ตอนนี้ก็ว่าผมก็
ฝีมือใครฝีมือใครประโมทดิ
ฝีมือแม่นาง
แม่นาง
แม่นางอะไรเงี้ยจำชื่อไม่ได้เลย
แม่นาง
แม่นางหนึ่ง
อ่า
อ่าแม่นางหนึ่งนะครับ
แม่นางหนึ่งนะไม่ใช่แม่น้ำหนึ่งนะ
เออแม่ <laughs> ทำอร่อยมอรองครับผมกินนี่นะครับอร่อยอย่างเดียวนี่แหละยำขนมจีน <laughs> อย่างอื่นบ่อร่อย ผมพูดเล่นผมพูดเล่นเดี๋ยวอีโดนตะบอกเงียบ
ครับผม
อืมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ก็ผมด้วยนะครับอาหลัง เจ บี แล้วก็โกจัง เจ บี ครับผมเป็นทีมงานเดียวกันนี่แหละไปไหนก็ไปด้วยกันเนี่ย
ฝาก
ผมคิดว่าจะผ่านครบหนึ่งพันคนนี่ผม ความตั้งใจว่าจะดึงพี่โกมาทำคอนเทนต์เป็น ไม่แน่อาจจะเป็น พูดไว้ตั้งแต่วันนี้นะครับอาจจะทำเป็นหนังสั้น เป็นหนังสั้นเดี๋ยวต้องต้องฝึกมือกล้องก่อนครับจะนี่แหละแม่บ้านนำ น้ำหนึ่งเนี่ยน้ำหนึ่งใช่ไหม บ้านหนึ่งเนาะเออจะฝึกถ่ายวิดีโอครับถ่ายก็
แม่น้ำหนึ่ง
อืมแม่น้ำหนึ่งนี่แหละครับ
ทั้งตบ
อืมทั้งตบทั้งจูบทั้งอืมไม่เห็นใช่นี่
ตบก็
นะ
มีแน่บทจูบ
กันแหละมีแน่แหละเดี๋ยวมีเดี๋ยวจะมี นางอีกเนาะ น้อง น้องอะไรฮะ โปโก
น้องโปโป
เออน้องโปโปนะครับเดี๋ยวจะได้มาจะได้ดึงตัวมาเล่นด้วยเนาะ
มัน มีหลายอย่างอะไรที่
อืม อืม
ในหัวคิดไว้
อืมคิดไว้มีหลายอย่างแต่ว่าให้มัน ก็พออืม
แต่ แต่ก็คิดไว้อยู่ว่าจะทำแนวไหนอาจจะ
อืม
ผมอาจจะทำเป็นแนวละครสั้น
ซีรีส์ใช่ไหม
ไม่ไม่ซีรีส์เป็นเป็นเป็น
<laughs> ซีรีส์ก็ได้เดี๋ยวผม
เป็นเป็นละครสั้นสะท้อนสังคม
แนวสอนสังคม
โอเค
เอาเอาสังคมปัจจุบันนี่แหละ
อืมอืม โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามให้กับผมด้วยนะครับอาหลัง เจ บี แล้วก็โกจัง เจ บี อาหลัง เจ บี Channel โกจัง เจ บี แล้วก็จะเป็น Channel เลยครับ
เดี๋ยวก็จะเป็น channel ยังไม่เป็น channel
อืมอืม อืมเป็น Channel
มันเป็น channel
เออ Channel <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมนำด้วยครับก็สองคนนี่ทีมงานเดียวกันเนี่ยครับ เออไปแล้ววะเองก็พูดเยอะเราเว้ยไงผมก็จะขอละขอ
ไปแล้ว ขอ
ขอลาจากท่านผู้ชมไปก่อนนะ
ขอลาจากท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม
ครับกราบสวัสดีครับผมครับ
ครับสวัสดีครับผมโกจังเจบีครับผม